สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน FC นะคะ วันนี้พี่ฝ้ายของเรานะคะ ไปร่วมยกช่อฟ้านะคะ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลาง โอ้ยพี่ฝ้าย ดูดิอะไรออก ตกใจหมด นึกว่ามีขี้ไก่ไหล <laughs> ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน มาเติมกำลังใจนะคะ ก่อนไปวัดอีกเนาะนะคะ ก็โอ้ได้กลิ่นแล้วมีความสุขนะคะ ได้กลิ่นแล้วมีความสุขจ้านะคะ ได้กอด <laughs> พี่ฝ้ายบอกว่ารบกวนนะคะ การกินเพราะว่าถอดงวงเขาไว้แล้วเขากินไม่ได้ นี่ดูสายตานะคะทุกคน หอมมากเลย จะบอกว่าช้างเชือกนี้ตัวหอมมากนะคะ หอมจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้ไม่ได้พูดกับเอาใจหรือว่ายอพี่ฝ้ายนะคะ หอมจริง ๆ นะคะ ทุกคนหอมมากด้วย <laughs> นะคะ ความน่ารักของพี่ฝ้ายค่ะ นี่นะคะ ยามเย็นๆ มากอดนะคะ มากอดทุกครั้งนะคะ ดูสายตาละมุนมาก <laughs> น่ารักมากนะคะคิดถึงจังเลย